พบกันอีกครั้งนะครับในช่วงของ Swing Clinic วันนี้แขกรับเชิญของผมคือคุณทรรศชลครับ
ครับผมครับสวัสดีครับโปรวินครับ
ทัศชนครับสวัสดีครับ โอเค
สวัสดี
เล่นกอล์ฟมานานยังครับ
ก็เกือบ10 ปีครับผม
เกือบ10 ปีแล้วสม่ำเสมอขนาดไหนเอ่ย
ครับ ก็มีช่วงก็หยุดไปสัก2-3 ปีช่วงครับผมแล้วเพิ่งมา
โอเค เริ่มกลับมาหลังๆเริ่มกลับมาแล้วเล่นบ่อยไหมครับช่วงหลังนี้
หลังๆเริ่มกลับมาก็ ครับ ช่วงหลังนี่ไม่ค่อยบ่อยแล้วครับช่วงสัก2-3 เดือนนี้ก็จะน้อยหน่อย
น้อยหน่อยโอเคแล้วปัญหาที่เกิดขึ้นช่วงนี้คืออะไรครับ
ครับผม ปัญหาช่วงที่เกิดขึ้นก็คือช่วงเวลาขึ้นเวลา downswing ลงมาเนี่ยหลังมือซ้ายเนี่ยมันไม่ release คือมันไม่คลายคือมันจะแข็งครับผม
โอเค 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 ครับแล้วผลก็คือคงไปสไลด์สไลด์สไลด์
ออก ออก fade นิดหน่อย
fade แล้วยังมีพวก top พวกหลังลูกบ้างไหมครับหรือว่ามีบ้างแต่ว่าหลักๆคือทิศทาง
ก็มีบ้างมีบ้างครับผม ทิศทางไม่ได้
ไม่ได้เลย
ครับผมคือจังหวะ
โอเค
Impact แล้วมันไม่เคลียร์ครับผม
โอเคแล้วเป็นทุกอันไหม
เป็นส่วนใหญ่จะเป็นเหล็กยาวแล้วก็เห
ลง กลางขึ้นไป
ล็กยาวแล้วก็หัวไม้
โอเค
ครับผม
นะครับงั้นเดี๋ยวไปดูวงดีกว่าครับว่าของทรรศชลนั้นเกิดปัญหาอะไรที่ทำให้ตีแล้วเกิดอาการสไลด์ไปชมเลยครับ ปัญหาคุณทรรศชลนะครับเกิดจากช่วง backswing นั้นไม้เกิดอาการ late off ทำให้ loop ของ Swing นั้นเป็น loop ที่เป็น outside in จึงทำให้การตีนั้นไม่แน่นอนทำให้เกิดอาการรวบหรือสไลด์ได้ง่ายครับ ปัญหาจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่เกี่ยวกับตรงนี้นะครับ
ครับผม
ตรงนี้เราทำได้ค่อนข้างโอเคแหละ
ครับผม
เพียงแต่ว่าตอนแนวขึ้นเขาเรียกว่าอาการมันเกิดอาการ late off
ครับผม
อาการ late off เป็นยังไงนะครับลองนึกภาพง่ายๆนะครับถ้ากรณีที่เราขึ้น plane ได้ดีนะครับโดยปกติคือเมื่อเรา backswing ปั๊บเมื่อเราตั้ง plane ได้ดีหมายความว่า จุด checkpoint ก็คือว่าก้านของไม้อันนี้ จะอยู่ประมาณแนวไหล่ขวาของเรา แล้วก็ชี้ลงไปที่ target line ก็คือเส้นแนวเดียวกับลูกนั่นเอง นะครับ
ครับ
คราวนี้ของคุณทรรศชลตอนขึ้นตอนนี้ ปรับ
อืม
ไม้แบน
ครับผม
ก็คือเรียกว่า late off นะทีไปไหนไม่รู้นะเป็นขนานไปกับพื้นเลยแทบจะขนาดนั้นเลย
ครับผม ครับ
นี่เมื่อเราขึ้นไม้เป็น plane ลักษณะนี้นะครับ การ downswing จะมีโอกาสเดียวที่เราจะเข้ามาที่ลูกได้คือเราต้อง ตวัด มาข้างหน้า
ครับผม
นั้น loop ของ Swing จะกลายเป็นขึ้น อย่างนี้ นะครับยังดีที่ไม่ออกไปคล่อมเท่าไหร่
ครับ
แต่เนื่องด้วยที่เขามีอาการเขาเรียกตวัดกลับมาเนี่ยก็เลยมีอาการเหมือนกับเฉือนเข้าในอยู่เล็กน้อย
ครับผม
นะครับเพราะนั้นก็เลยเป็นนั้นว่าเมื่อแนวลูกแนวไม้สตาร์ทเป็นลักษณะของ outside in เล็กน้อย
ครับผม
นะครับ แนวลูกก็จะสตาร์ทแบบนั้นด้านซ้าย
ครับ
นี่พอด้านซ้ายปั๊บเนี่ยถ้าหน้าไม้เราปิดเยอะ มันก็จะรวบทีนี้
ครับ
ซึ่งเราไม่อยากตีรวบ เราก็จะไม่เขาเรียกอะไรไม่
ครับ
release มากนักก็จะเกิดอาการดึงไปทางซ้ายนิดหน่อยหรือ
ครับผม
fade เล็กน้อย
ครับผม
นะครับเพราะว่าแนวไม้นะครับโทษเพราะว่าทิศทางของลูกเนี่ยมันจะเกิดอิทธิพลของแนวไม้และหน้าไม้
ครับผม
นะครับ ลองนึกภาพตามผมว่า นะครับถ้าแนวไม้นะครับถ้าแนวไม้เราไปอย่างลักษณะอย่างนี้หน้าไม้เรา square คืออย่างนี้
ครับ
ถูกไหม ถ้าก่อนนะครับแนวหน้าไม้เดียวกันเลย แนวไม้เราค่อมมาเล็กน้อยหน้าไม้อันนี้เมื่อเทียบกับแนวมันจะเป็นหน้าไม้ที่เปิดเล็กน้อย
ครับผม
แต่ถ้าเราขึ้นถูกลงถูกแนวถูกมาจากด้านในหน้าไม้เดียวกันนี้จะเป็นหน้าไม้ที่ปิดทันที
ครับผม
แล้วก็จะเกิดอาการเขาเรียกว่าตีลูก draw ได้ไม่เกิดอาการสไลด์
อืมครับ ครับผม
นะเพราะสไลด์คือหน้าไม้เดียวกันนี่แหละ แต่บังเอิญมันมีการตวัดมาก็เลยคล่อมเล็กน้อย
อืมครับผม
หน้าไม้ก็เลยเมื่อเทียบกับแนวแล้วเป็นหน้าไม้ที่เปิดนั่นเอง นะครับ
อืม
นั้นวิธีแก้ก็คือปรับตอนขึ้นก่อน
ครับผม
คิดถึง loop ก่อนตอนนี้ loop เรารู้ละ
ครับผม
ในแบนลง ตวัดกลับ
ครับผม
นะครับก็เลยดึงเข้ามาทางด้านใน
ครับ
เอาใหม่ ขึ้นมาปั๊บ ภาพก่อนนะครับภาพที่ควรจะเป็นก็คืออย่างที่บอกว่าก้านไม้กับไหล่ขวาและชี้ลงไป target line แต่ความรู้สึก ผมมั่นใจว่าณตอนนี้คุณทัชชนอาจจะต้องรู้สึกเหมือนกับ ดึงไปข้างหน้า
ใช่
เหมือนกับจิมฟิลลิกทำนองนั้น
ครับ
นะครับเพราะตอนนี้ความรู้สึกเราขึ้นเรากะว่าขึ้นขนานแต่ความเป็นจริงมันขึ้นไปข้างใน
ครับผม ครับผม
เพราะฉะนั้นจะเอาความเป็นจริงคือตัวนี้กลับมาขนานเพราะฉะนั้นความรู้สึกก็คงจะ ไปอยู่ด้านหน้าก่อนในช่วงแรก
ครับผม
นะครับนั้นความรู้สึกก็จะเป็นว่าเหมือนกับขึ้นไปด้านหน้า
ครับ
แต่ตอนลง ปรับ loop ซะหน่อย
อืมครับผม
นะครับเพราะ loop เดิมคือในออกนอก นะครับเป็นลักษณะปุ๊บแล้วก็เหมือนกับเหมือนเขาเรียกว่าหมุนทวนเข็มแล้วกัน
ครับผม
แต่พอเราขึ้นอย่างนี้ความรู้สึกก็ขอเป็นอย่างนี้คือหมุนตามเข็ม เพื่อปรับแนวการลงให้มาจากแนวที่ถูกต้อง
ครับ ครับ
เพราะหน้าไม้และการ release ข้อมือเท่าที่ดูค่อนข้างใช้ได้
ครับผม
น่าจะโอเค
ครับผม
ถ้าตราบใดที่เรานำไม้ลงมาในแนวที่ถูกต้อง
ครับผม
ในระนาบที่ถูกต้องแล้วผมเชื่อว่าทิศทางนั้นจะ ไม่สไลด์แน่ๆ
อืมครับผมครับผม
นะครับ โอเค พระชนลองมาก่อนครับ ลองมาจดก่อนนะครับหันข้างมาทางนี้เลยครับ โอเคหันหน้าไปทางสนามไร้นี่ก็ได้ครับท่านผู้ชมจะได้เห็นด้วย จับเลยครับ โอเค ครับในความรู้สึกนะ1 2 3ไป นะความรู้สึกจะเป็นอย่างนี้ก่อน นะครับตั้งไว้ นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าเหมือนกับผ่านแนวไหล่ขวาของเราไปอย่างนี้ นะครับแล้วก็ชี้ลง target line ความรู้สึกนี้คงรู้สึกใช่ไหมเหมือนกับเรา เหมือนเราหักขึ้นไปนะครับ
ครับมันชันมากนะ
อย่างนั้น ความรู้สึกจะชันกว่าเดิมแน่นอนครับอย่างนั้นแหละครับแล้วเราก็ขึ้นได้
ครับ อืม
ขึ้นต่อครับปึ๊บ โอเคนี่พอลงเราก็ จับ drop มาจากด้านในซะ เพราะฉะนั้นจากเดิมที่เราตั้งไว้ตรงนี้มันก็จะไปอยู่ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเหมือน loop ที่ ตามเข็มนาฬิกาไปนะครับแล้วก็ไล่เข้าไปได้เลยครับตรงนี้ release เราก็ release ได้ดีอยู่แล้วก็ปล่อยเลยทีนี้
ครับ อืม
นะครับจัด plane ซะใหม่ จัด loop สักนิดนึง
ครับผม
นะครับ
ครับผม
แล้วน่าจะดีขึ้น
ครับผมครับผม
เดี๋ยวให้เวลาคุณทัชชนซ้อมสักเล็กน้อยครับแล้วดูซิว่าจะตีตรงขึ้นหรือเปล่าเดี๋ยวไปชมภาพกันครับ
ครับผม
หลังจากที่มีการปรับแก้นะครับจะเห็นว่าช่วง backswing นั้นระนาบของคุณทรรศชลนั้นอยู่ในระนาบที่ดีกว่าอาการ loop ก็จะน้อยลงอาการควงน้อยลงนั่นหมายความว่าคุณทรรศชลนั้นจะมีการตีที่แน่นอนขึ้นครับ โอเคยังมีปนอยู่บ้าง
ยังยัง
ยังมีปนอยู่บ้างแต่บางลูกจะเริ่มเห็นภาพ
อ่าฮะ
draw แล้ว
ครับผม
นะบางลูกทำได้ดีแล้ว
ครับผม
อันนี้ค่อยๆ นะครับ
ครับ
นี่ขอเตือนไว้นิดนึง นะเพราะวันนี้อย่างที่บอกว่าคุณทรรศชลจะรู้สึกอย่างนี้เลยถูกไหม
ครับผม
ขึ้นไปข้างนอก
ครับผม
เช็คบ่อยๆถ้าวันหนึ่งมันออกจริงต้องพอแล้ว
ครับผม
ไม่ดัดเพิ่มแล้วเพราะเดี๋ยวจะมา
ครับผม
Swing Clinic อีกสัก3 เดือนให้หลังคราวนี้พลาดไปลากออกนอกเดี๋ยวมันจะมีปัญหาอีก
ครับผมครับผม
นะครับ ค่อยๆภาพนะครับค่อยๆเห็นจะเห็นว่า3ลูกเนี่ยเริ่มดี1ลูก
ครับผม
นะครับอีก2ลูกจะยังแกว่งๆอยู่แต่ว่ามันเริ่มเห็นลูกที่ดีบ้างแล้ว
ครับ พะวงแนวขึ้น
แล้วเราก็จะรู้ว่าเราต้องทำยังไงเพื่อให้ไอ้ลูกดีๆเนี่ยมันมาบ่อยๆนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วชนมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมบ้างครับ
ก็ขอฝากทางท่านผู้ชมที่ชมรายการ Tee Off แล้วก็ขอบคุณโปรวินและเป็นรายการที่น่าสนใจและก็สำหรับนักกอล์ฟที่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับวง
ยินดีครับ
Swing ถ้าดูรายการนี้แล้วผมคิดว่ามีประโยชน์มากๆสำหรับที่จะเล่นกอล์ฟให้สนุกมากยิ่งขึ้นครับผม
ครับก็ยินดีนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณทรรศชลอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผม ครับขอบคุณครับครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็จะขอมอบของที่ระลึกนะครับก็จะเป็นหมวกแล้วก็ถุงมือนะครับจากผลิตภัณฑ์ปิงนะครับวันนี้มอบไว้ให้
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม แล้วก็จะมีครีมนะครับ Dry and Tighter นะครับอันนี้ครีมทามือนะครับจะได้กระชับเหงื่อไม่ออกนะครับจากกริปเต้นมั่นใจขึ้น
ครับ ครับผม ครับผมขอบคุณครับ ครับขอบคุณโปรวินครับ
ครับยินดีครับ
ครับ
พร้อมกันนี้นะครับทางรายการต้องขอขอบคุณ2 7 Yard Driving Range นะครับที่เอื้อสถานที่แล้วก็ลูกกอล์ฟใช้ในการถ่ายทำในวันนี้พบกับผมกับแขกรับเชิญกันต่อไปในคราวหน้าสวัสดีครับ